วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดตากค่ะอุ้ย
อุ้ยสวยมาก
สวยมากทุกคนอุ้ยเขาลงเล่นน้ำได้
อุ้ยสวย ชื่อว่าน้ำตกพาเจริญนะมีใครเป็นคนจังหวัดตากดูอยู่บ้างครับคอมเมนต์หน่อยใครว่าสวยกดเบอร์หนึ่งมาหน่อยครับตอนนี้อุ้ยน้ำกำลังสวยเลยอะดาวโอ้ อุ้ยสวยจริงอุ้ยดาวกี่ชั้นวะเนี่ยเยอะมากเลยอะ
นู่น ไหลลงมาจากตรงนู้น
มีใครเคยมาแล้วกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ตอนแรกคิดว่าน้ำจะขุ่นทุกคนน้ำไม่ขุ่นเลยนะแล้วน้ำไม่ลึกน้องเล่นได้เนี่ยเห็นไหม
สวยมาก เออ สามารถลงเล่นน้ำได้นะเนี่ยน้ำไม่ลึกนะเนี่ยโหน้ำสวยมากอะดาวเดี๋ยวซูมให้ดูนะทุกคนใครว่าสวยบ้างครับกดคอมเมนต์มาหน่อยใครเป็นคนจังหวัดตากกดบวกหนึ่งมาหน่อยกดบวกหนึ่งมาหน่อยนี่
ว่าเย็นสบายมากเลยเธอ
<laughs> มันงามแต่บอกก็ยังสโลว์
งามอยู่ ก็ว่าเติมหนึ่งอยู่ล่ะแต่งหน้าเป็นสมอง อุ้ยน้ำตกสวยมากอ่ะ
น้ำกำลังสวยเลยนะ
น้ำแบบนี้อ่ะเล่นสนุกมันไม่ลึก
เออ สีล่องวะ
เขากันล่องก็ได้เขาพับกางเกงขนาดนี้แล้วก็บ่นาจะ ถ้าว่ามันสิเย็นปะ
เพราะว่าเย็น
อุ้
โอ้
ย อุ้ยเย็น
เพราะว่าน่าจะเย็นมากเลยนี่
อุ้ยเย็นมาก
เอาดาวทดลองยางไปใกล้น้ำตกไหมโอ้โห เย็นเจี๊ยบอ่ะทุกคนนี่ครับน้ำตกพาเจริญครับจังหวัดตาก
เฮ้ย แต่ว่ามันไม่ลื่นนะลุงมันเป็นดินเวลาเดินมันไม่ลื่น
ใช่
สดชื่นที่สุดเลยอุ้ยน้ำเย็นมาก สดชื่นมากเลย
ถ้าว่าน้ำตกนี่มันมีจากสั่นดาวทดลองนับเลย
อุ้ยไพศินับได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดน่าจะเกินสิบ
แล้วก็ฉันรักเธอ
นี่ชั้นอะไร
ฉันรักเธอ
เธอว่ามันมีปลาไหมในนี้
เข้ามามี่
ใส่
ปรากฏว่าเป็นคนสวย อุ้ยทุกคนเย็นจริงๆนะสดชื่นมาก
สีเหลืองบ่หนีล่องยางมึง
บอลลืมไม่เป็นดิน
บ่จะมีปลาไหมลองดูลองหาปลาหน่อย จะมีปลาไหม
น้ำโคตรเย็นเลย
วิน้ำแบบใสดีมากมีบ่มีปลาบ่
นี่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  เห็นว่านั่นต้นน้อยๆนั่น
อ๋อ
นั่นเห็นว่านั่น
นี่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 
แล้วมีอีกปลาหนึ่ง
ปลาอย่าง ปลาตี ถ้าว่ามันไหลไปหอดใจน้ำตก
พูนสุดพูนไปดิเพราะว่าถ้าเราไปยืนตรงนู้นมันจะสวยไหม
เราว่าสวยไป
เดี๋ยวเราไปยืน
ไปไปลองดูไปลองดู ยิ่งเข้ามาใกล้ๆยิ่งเย็นอ่ะ
ถ้ามันลึกมานี่
เพราะว่าบนหนาลึกนะต้องลองค่อยย่างมา
สลอบลง ไปในพริบตาเลย
หายต่อมไปเลยดิเอาลองลองมึงลองมึง
มองนี้สวยปะ
สวยสวยสวย
เราลงไปอีกปะ
เอาลงอีกหน่อยลงอีกหน่อย เอออ่ะโอเคเฮ้ยตรงนี้สวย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 ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
สวยปะ ฉันโพสแบบนี้สวยปะ
สวยสวย อ
เอา feel ธรรมชาติเด้อ
อ่ะธรรมชาติธรรมชาตินี
feel เผลอๆอุ้ยดูนกอุ้ย
่ อ่ะเผลอเผลอ อุ้ยนกบินผ่าน
เธอ นกเต็มเลย ธรรมชาติ
ธรรมชาติโอ้โหใครว่าสวยบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อยตอนนี้เราอยู่ไหนพี่ดาว
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากค่ะทุกคนอันนี้คือน้ำตกพาเจริญนะคะ
อ่า
สวยมากค่ะทุกคน
นี่ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
ใครจะคิดว่าที่ตากจะมีน้ำตกสวยขนาดนี้ค่ะทุกคนอันนี้เรามาช่วงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ
อ่า เห็นไหม
บรรยากาศแบบนี้เลย
น้ำกำลังสวยเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะเห็นไหม
มาถ่ายรูปกันน้ำตกได้นะคะ
นี่เป็นรอยลมแล้วบางนีนี่
สวยปะ วันนี้เป็นยังไงสวยไหมคะถ้าใครว่าสวยก็กดหนึ่งให้น้องดาวหน่อยค่ะ
อ่ะนะหนึ่งสอง เดี๋ยวตอนนี้เหลือแค่เราสองคน
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยลุง
<laughs>
สดชื่นมาก มาเล่นกันเถอะ
เดี๋ยว
ฉันรักเธอน้ำตกพาเจริญสวยมาก
เอ๊ เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
<laughs>
ตอนนี้มีแค่เราสองคนนะทุกคน
เออ
สดชื่นมากถ้าว่าระวังเข้ากับน้ำตกอันไหนสวย
เธอก็สวย น้ำตกก็สวย
โอ้ยสวยทั้งสองเลยอ่ะ
กดสองสองเลย <laughs>
โอ้ย สามีดีเด่นปากหวาน วันนี้เข้าไปในอะไรแต่งตัวสวยปะ
สวย
เอ้ย เต็มสิบไหมเท่าไหร่
ให้พันเลย เออ
โอ้ยเธอเอาความจริงก็ว่า
<laughs>
งามอีหลีบอก
งาม <laughs> เดี๋ยว
มา
สรุปคือยิ่งชมยิ่งโดนตี
ทั้งน้ำตกนี่ผู้ใดงาม
กับเธอเหรอเนาะ แต่ไม่แต่เธออยู่ผู้เดียวอยู่
เป่าแบบนี้บ่ได้เด้นี่
เป็นอย่าง
ฉันเขิน
<laughs>